ครับผมวันนี้ ว่างๆครับหยุดสงกรานต์ ก็มา เปลี่ยน เดือยหมูกันนะครับ สั่งมานานแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลย ถึงเวลาว่างแล้ว ก็มีเครื่องมือ นี่แหละครับมีลูกบล็อก เบอร์30มีครับนั่งลงนั่งร้านอะไรเราขึ้นให้ดีครับขาตรงขาตั้ง3ของ3ขา มารอชมกันครับวิธีการเปลี่ยน เป็นไง ครับ เอามาต่อกันนะครับพอดีก็มาถอนน็อตออกนะครับจะมีน็อต ขันเพลากลางนะครับแล้วก็ น็อตเบอร์30ขันตรงเดือยนะครับ ท้ายบล็อกครับ ขันออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เห็นแบบมืด <laughs> เห็นนะครับ นี่นะครับถอดออกนะครับ เบี้ย เพลาไว้ข้างๆครับ แล้วก็เอาค่อยเอาค้อนเคาะไอ้ตรงเดือยนี่ออกนะครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนเราซีลออกนะครับ ขั้นตอนต่อไป รอชมครับ อาจจะทำกระตูตะกักหน่อยครับทำคนเดียว ถ่ายคนเดียวนี่นะครับ รอชมขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับพอเราถอดออกมาแล้วนะครับ ดูสภาพกัน เป็น รอย ร่องซีลลึกเลยครับ ไปทำอู่เขามาเขาไม่บอกนะครับว่า มันมีรอยลึกขนาดนี้นะครับ แล้วทีนี้ ซีลข้างในก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เรานะครับ ที่ว่า ผมซื้อของแท้ไป เอาไปให้ทางอู่เขาเปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ผมนะครับเขาลักไก่นะครับ วานเพื่อนด้วยนะครับใครที่เอารถไปทำให้อู่อะไร เช็คให้ดีนะครับ ว่าช่างเขาเปลี่ยนให้เราไหม ผมนี่เข้า2รอบ ซื้อซีลมาให้ตั้ง2รอบครับแต่ไม่เปลี่ยนให้ผมถอดออกมาเองโอ้เจอครับ แย่มาก อู่ไร้มาตรฐานมาครับ มาดูซีลกัน นี่นะครับซีล เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนให้ผมนะครับ เละครับ ให้เป็นซีล เดิมอยู่เลย ซีลเก่าติดรถที่ ครับดูครับ ขาด ซีลขาด ตอกซีลของซีลขาดหมด โคตรแย่มากเลยครับ ไม่ไหวครับถ้า เป็นอู่แบบนี้จะไม่แจ้งเรา ลูกปืนก็ หลวมละ เปลี่ยนซีลรอบนี้เองรอบหน้าคงต้องไป หาช่างทำชุดเฟืองท้ายครับแบบนี้ โอ้หลวม ครับเข้ามาเปลี่ยนซีลกัน รอชมครับ ครับมาดูซีลเก่ากัน นี่นะครับ ตอกเยือน เรียกว่ายังไง ตอกจนเยือน เสียไม่ได้เปลี่ยนให้เราด้วยครับซีลขาด ซีลเก่า ไม่ได้เปลี่ยนให้โอ้โคตรแย่ครับอู่แบบนี้ ครับของใหม่ แพ้ไปเลยของใหม่เรา ผมก็งงจริงว่าทำไม ทำแบบนี้ กาวอะไรไม่รู้มาทา ดีบุกซี่อะไรไม่รู้ครับทา กาวมันกาวซิลิโคน ไม่อยู่ครับแบบนี้ โคตรเสียเงินเสียตังค์เสียใจ ทำอู่แบบนี้ว่าไม่ผ่านครับไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องทำเองครับ ครับตัวใหม่ ครับตัวใหม่ครับ เดือยหมูตัวใหม่ครับไม่มีรอยครับใหม่ๆคลิปๆทำสีไว้หน่อยเดี๋ยวมันก็หนิม <laughs> ของเก่า ของเก่าเป็นเส้นเลย คลิกเห็นได้ชัดนะครับ เรามาเปลี่ยนกัน น่าจะ จบนะครับ ทีมตัวนี้ก็ทากาวนิดหน่อย ทากาวนิดหน่อยก็คงจะ โอเค ครับมารอชมคลิปต่อไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการเปลี่ยน เดือยหมูเราเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ร้อยขันล็อกเรียบร้อยนะครับ เช็ค น้ำมันไม่รั่วเลยนะครับเติมไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอบหน้า แล้วครั้งหน้าเราจะมี คลิปอะไร ดีๆมานำเสนออีกนะครับ นี่นะครับของเก่าเรา จบไป เปลี่ยนใหม่เบิกศูนย์ นะ คอยดู อะไรดีคลิปต่อไปครับมีอะไรจะมานำเสนอต่อไป กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ